สำหรับวันนี้นะครับก็มาจอมเบ็ดว่ามาตกเบ็ดหน้าดินนะครับ หลังจากที่ทำที่ตักใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะครับ ดูนะครับ เบ็ดยังลงบ่ได้เลย เนื่องจากว่า จอกนะครับ ไหลไปไหลมาเนี่ยครับ เดี๋ยวหลังนี้ก็ยังเหมือนกันนะครับ ลงบ่ได้ หลังนี้ก็ลงบ่ได้ครับ จะได้ตัวหรือบ่ได้ตัวก็ยังบ่ฮู้ แต่ก็ต้องลุ้นต่อไปนะครับ สำหรับหมายนี้
ฝนมันตก
สำหรับตอนนี้ก็ได้ลงเบ็ดนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่ามกลางที่ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ก็ถือว่าโชคดีอยู่ครับ ได้มาหนึ่งแต้มแล้วก็หลุดไปหนึ่งแต้มนะครับ สำหรับหมายนี้นะครับ อ่าสำหรับตัวที่ได้ก็คงจะประมาณสักสี่หรือห้าโลเนี่ยครับ เป็นปลายี่สบนะครับสำหรับหมายนี้นะครับ ถือว่าวันนี้ก็หมานอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับหมายนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ